พลันที่ศาลรัฐธรรมนูญนัดฟังคำวินิจฉัยคดียุบพรรคก้าวไกลหรือไม่ในวันที่ เจ็ด สิงหาคมนี้ก็มีปฏิกิริยาจากคนในพรรคก้าวไกลและกองเชียร์สีส้มอย่างกว้างขวางเพราะบังเอิญเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าได้กล่าวปาฐกถาพิเศษหัวข้อสื่อศิลปะอำนาจและเสรีภาพที่อุทยานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่โดยช่วงหนึ่งธนาธรได้ยกบทกวีของจิตรภูมิศักดิ์มาอ่านให้ผู้ร่วมงานได้ฟังว่าฟ้ามืดเมื่อมีได้ก็ฟ้าใหม่ย่อมคงมีแสงทองเหนือธรณีจะท้าทายอย่างทรนงตรงนี้เองที่หลายฝ่ายมองว่าธนาธรได้ส่งสัญญาณถึงเพื่อนร่วมอุดมการณ์หรือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับพรรคก้าวไกลแต่อุดมการณ์สีส้มจะไม่มีวันตายอย่างแน่นอนขณะที่ชัยธวัฒน์ตุลาธนหัวหน้าพรรคก้าวไกลก็ยังมั่นใจว่าพรรคจะไม่ถูกยุบแต่หลายฝ่ายก็เชื่อว่าหากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในวันที่ เจ็ด สิงหาคมเป็นไปแนวทางลบพรรคก้าวไกลก็คงเตรียมแผนพรรคสำรองเพื่อปูทางให้สสได้ย้ายไปสังกัดไว้แล้วที่สำคัญก็มีกระแสว่าหัวหน้าพรรคคนใหม่ของพรรคสีส้มจะมีชื่อดร.ต้นวีรยุทธ์การชูศักดิ์ที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลในฐานะเพื่อนรักของธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจสำหรับชื่อของดร.ต้นวีรยุทธ์เป็นที่รู้จักของผู้คนมากขึ้นในฐานะคีย์แมนด้านนโยบายพรรคก้าวไกลโดยเฉพาะการเป็นผู้อยู่เบื้องหลังงาน Policy Fest พรรคก้าวไกล Big Bang เมื่อเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อมาสื่อหลายสำนักก็ยกให้ดร.ต้นวีรยุทธ์เป็นเต็งหนึ่งในตำแหน่งว่าที่หัวหน้าพรรคคนใหม่หากกรณีพรรคก้าวไกลถูกยุบจากคดีล้มล้างการปกครองจริงๆแล้วดร.ต้นในฐานะเพื่อนรักธนาธรเคยถูกดึงตัวมาจาก National Graduate Institute for Policy Studies ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยด้านนโยบายเศรษฐกิจของญี่ปุ่นเพื่อมาช่วยสร้างพรรคอนาคตใหม่ก่อนการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมาดร.ต้นยังได้เขียนนโยบายไทยสองเท่าเพื่อสะท้อนอุดมการณ์ของพรรคอนาคตใหม่ให้เป็นพรรคทางเลือกใหม่ของการเมืองไทยในขณะนั้นแน่นอนว่าจากคดียุบพรรคที่เกิดขึ้นก็เป็นแกนนำพรรคสีส้มรุ่นต่อไปกำลังได้รับโฟกัสว่าจะเข้มข้นเช่นเดียวกับธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจปิยบุตรแสงกนกกุลพิธาลิ้มเจริญรัตน์หรือชัยธวัฒน์ตุลาธนมากน้อยแค่ไหนเมื่อขณะนี้ชื่อของดร.ต้นก็ได้รับความสนใจจากหลายฝ่ายมากขึ้นเรื่อยๆในฐานะตัวเต็งสำหรับการรับไม้ต่อเป็นผู้นำรุ่นสามหากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในวันที่ เจ็ด สิงหาคมไม่เป็นผลดีกับพรรคก้าวไกลตรงนี้เองที่ไม่ว่าจะเป็นชื่อพรรคอนาคตใหม่พรรคก้าวไกลหรือพรรคใหม่ที่จะเกิดขึ้นก็จะเป็นพรรคสีส้มที่มีอุดมการณ์เสรีนิยมก้าวหน้าต่อไปอย่างน้อยยังยึดมั่น ดี เอ็น เอ ตั้งแต่ในยุคก่อตั้งพรรคอนาคตใหม่โดยธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ชัยธวัฒน์ตุลาธน และสรายุทธใจหลักในฐานะสหายร่วมอุดมการณ์มาตั้งแต่สังกัดองค์กรนักศึกษา สนนท เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เพราะในวันที่ธนาธรเป็นหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ก็เป็นชัยธวัฒน์รับบทเป็นรองเลขาธิการพรรค ส่วนติ่งสรายุทธทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยการพรรคทั้งผอ.อนาคตใหม่และผอ.พรรคก้าวไกลในวันนี้ ดังนั้นทุกฝ่ายก็กำลังจับตาไปที่แกนนำรุ่น สาม ของพรรคสีส้มจะเกิดขึ้นหรือไม่ ก็ต้องรอคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในวันที่ เจ็ด สิงหาคมจะมีคำตอบแน่นอน